จะไปเที่ยวญี่ปุ่นแบบฟรีวีซ่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง
ต้องฉีดวัคซีนกี่เข็ม ใช้ผลตรวจ RT-PCR หรือเปล่า เอกสารที่จำเป็นมีอะไรบ้าง
รวมคำถามยอดฮิตเกี่ยวกับการเที่ยวญี่ปุ่นแบบฟรีวีซ่าที่ถูกถามเข้ามาจากทุกช่องทางของชิลไปไหน อยากรู้อะไรถามได้จ้า มาเริ่มที่คำถามข้อแรกนะคะ ต้องกรอก MySOS ไหม ตอนนี้นะคะยังไม่มีประกาศเปลี่ยนแปลงใดๆออกมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ยังถือว่าต้องกรอก MySOS เช่นเดิมนะคะ MySOS เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่ไว้ตรวจสอบสุขภาพ แล้วก็ตำแหน่งของผู้ที่จะเข้าไปญี่ปุ่นนะคะ ชาวต่างชาติทุกคนที่จะเข้าไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็จะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน แล้วก็ดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยแอปพลิเคชันก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็จะได้ QR code มาเอาไว้ใช้ตอนเข้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ ต้องกรอก MySOS ล่วงหน้ากี่วัน จะกรอกล่วงหน้ากี่วันก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องกรอก MySOS ล่วงหน้านะคะ อย่างน้อย 6 ชั่วโมงก่อนเครื่องบินลงจอดนะคะ ก็เลยแนะนำว่าให้ดำเนินการให้เสร็จตั้งแต่อยู่ที่ไทยเลยจะดีกว่าค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ จากคุณเจมบอลนะคะ ถามมาว่าต้องฉีดวัคซีนกี่เข็ม ถ้าฉีดไม่ครบทำอย่างไร อีกข้อนะคะจากคุณแป้งนะคะ ถามว่าต้องใช้ผลตรวจ RT-PCR หรือเปล่า เดี๋ยวเนยจะขอตอบทีเดียวเลยนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคำว่าครบโดสของประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็คือครบ 3 เข็ม ซึ่งไม่ว่าคุณจะฉีดวัคซีนครบหรือไม่ครบนะคะ ก็สามารถเข้าประเทศญี่ปุ่นได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะมีขั้นตอนที่แตกต่างกันไปนะคะสำหรับคนที่จะต้องตรวจ RT-PCR นะคะ ก็คือผู้ใหญ่ที่ฉีดวัคซีนไม่ครบนะคะ แล้วก็เด็กอายุ 6-18 ปีที่ไปกับผู้ใหญ่ที่ฉีดวัคซีนไม่ครบนะคะ จะต้องตรวจ RT-PCR ภายใน 72 ชั่วโมงก่อนการเดินทางค่ะ คำถามข้อต่อไปนะคะ เอกสารที่จำเป็นมีอะไรบ้าง ต้องทำวัคซีนพาสปอร์ตไหมสำหรับเอกสารที่จะต้องใช้ในการเข้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือพาสปอร์ตที่อายุเหลือเกิน 6 เดือนนะคะ 2 ก็คือแอป MySOS ที่ดำเนินการเรียบร้อยแล้วนะคะ 3 นะคะก็คือเอกสารการฉีดวัคซีนครบ 3 เข็มนะคะ โดยเราจะใช้เป็นวัคซีนพาสปอร์ตเล่มเหลืองก็ได้ หรือว่าปริ้นออกมาจากแอปหมอพร้อมก็ได้ค่ะ 4 นะคะก็คือเอกสารการจองที่พักและตั๋วเครื่องบินขากลับ อันนี้เอาไว้เผื่อตม.ถามนะคะ และอีกหนึ่งสิ่งนะคะที่ต้องใช้ตอนเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเอกสารเข้าเมืองค่ะ ที่เมื่อก่อนเนี่ยต้องเขียนบนเครื่องบิน แต่ว่าตอนนี้สามารถกรอกออนไลน์ได้แล้วที่เว็บไซต์ Visit Japan ค่ะ ใครที่มีคำถามเรื่องเที่ยวนะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง LINE @ชิลไปไหนได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำเรื่องเที่ยวเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวเลยละค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ